พระพุทธรูปเกิดขึ้นในสมัยไหนยุคใดใครเป็นคนค้นคิด พระพุทธรูปบังเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนมายุ เกิดขึ้นในระหว่างที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนา ให้พุทธมารดาฟังตลอด3 เดือน ระหว่างที่พระองค์อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้แหละที่ประชาชนชาวเมืองคิดถึงพระองค์มาก ดังนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระอานนท์ว่าพวกเราชาวเมืองนี่คิดถึงพระพุทธเจ้ามาก เห็นว่าอย่างไรดีว่าโยมเนี่ยอยากจะสร้างหุ่นขึ้น ท่านว่าอย่างไร ก็ดีนะ เราเองก็คิดถึงพระพุทธเจ้ามาก เช่นเดียวกัน ก็ดำริว่าเอาอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นให้โมคคัลลานะเนี่ยขึ้นไปถามพระพุทธเจ้าว่าดีไหม อานิสงส์แรงไหม อานนท์พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มากก็ทะยานขึ้นไปสู่ดาวดึงส์ เข้าไปกราบทูลพระองค์ พระองค์ก็เอาได้ สร้างได้ ส่วนอานิสงส์นั้นก็สูงมาก พุทธรูปนี้เป็นเสมือนอุทสกะเจดีย์ อุทิศกะเจดีย์ เจดีย์ว่าด้วยเนื่องด้วยพุทธเจ้า นั่นแหละพุทธรูปเกิดขึ้นในสมัยนั้นโดยการดำริของพระเจ้าปเสนทิโกศล จำไว้นะ จำไว้นะ